สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้อยู่กับบ่าวเปาครับบ่าวเปาสิพามานามาใส่ทอครับผม เดี๋ยวสิว่าเห็นแตาบ่าวเปาไปเรียนงานเดี๋ยวสิว่าบ่าวเปาว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ เมื่อนี้สิพามาใส่ทอครับเนื่องจากให้หน้าแปลงนี่นี่มันมีน้ำน้ำบ้านไหลลงแล้ววันนี้ก้ามัน เป็นก้าสั่นอยู่นะครับ พี่น้องเดี๋ยวก้ามันสิเน่านะครับเฮาสิทำการแบบว่า เอาน้ำออกมา มาลุ้นกันครับว่าเฮาสิมีได้ปลาบ่เพราะว่าบางเสาร์บ่าวเปามาเห็นปลาขิงออดอดเอเลียด จักที่จักตัว บัดเทือหาปลาอันป่าบ้าเป่าปล่อยไว้ออกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า สิมีปลาหรือว่าบ่าวเป่าสิ เฮ็ดแล้วบ่เมื่อนี้อยู่กับ เมียสมัยกับอ้ายทิดหลอดเพิ่นมาซอยครับพี่น้อง เอามาเริ่มเฮ็ดงานครับผม
หลังจากที่เราได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์อิหยังออกมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะพาไปเบิ่งการก่นร่องค่ะพี่น้องค่ะ ก่นโดยบ่าวเปาคือเก่าค่ะ ก่นไปก่นมาเพิ่นก็เหลียวมาหางัวค่ะพี่น้อง บัดนี้เห็นงัวเตะขาก็เลยได้มาดังไฟให้งัวก่อน เพราะว่าช่วงนี้ยุงหลายเนาะ มันเป็นหน้าฝนแล้วค่ะ บ่าวเปาก็ได้ขอโตมาดังไฟให้งัวก็ให้เจ๊กหลอดเป็นผู้ก่นถ่านะคะ นี่เพิ่นดังไฟให้งัวแล้วเพิ่นก็ถ่ายภาพบรรยากาศทุ่งนาออกมาให้เบิ่งพร้อมค่ะ นี่ข้าวที่บ่าวเปาหว่านเองค่ะกำลังสิเกิด มันเป็นความภาคภูมิใจของเพิ่นค่ะปีนี้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวบ่ว่าจะเป็นไถบ่ว่าจะเป็นปั่นบ่ว่าจะเป็นหว่านเนาะค่ะ ส่วนแม่ย่าก็ได้มาถอนหญ้าออกค่ะ ไร่นี้ปีกายนี่มีแต่ผักบุ้งค่ะ เราก็ได้ถ่ายคลิปลงอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าบัดนี้อั่น เออ พี่น้องแถวบ้านเพิ่นก็เลยมาท้วงว่าเฮ็ดนาผักบุ้งบ่ว่าซั้นพี่น้องคะ อู้ เป็นตาอยากอายบักคัก <laughs> ปีนี้บ่รู้ว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ก็ต้องรอชมไปเรื่อยๆซะก่อน เพราะว่าผักบุ้งมันก็บ่ทันได้ใหญ่ค่ะช่วงนี้ แต่ว่าปีกายนี่ถามว่าเอาออกบ่เอาออกค่ะ อืม เอาผักบุ้งออก เอาหญ้าเอาออก มาเอาออกอยู่ประจำค่ะ แต่ว่าก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ ผักบุ้งมันงามแหมพี่น้องค่ะ แฮ่งถูกน้ำแฮ่งงาม เออ คันใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นอิหยังก็สิแฮ่งงามคักกว่าเก่าเนาะค่ะ เอ้า บาดนี้เรียบร้อยแล้วก็จะพามาชมบ่าวเปาค่ะ หลังจากที่ขุดความลึกได้ที่แล้วเนาะค่ะ บาดนี้เพิ่นก็สิมาเคลียร์ดินเด้อพี่น้องค่ะ เกลี่ยเกลี่ยออกเพราะว่าสิได้วางระดับท่อให้มันอยู่ในระดับเดียวกันเนาะค่ะ บ่ให้ดินมันแบบว่าสูงหม้องนี้ต่ำหม้องนี้บ่ให้เป็นแบบนี้ค่ะ เกลี่ยไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ถ่ายภาพโดยแม่ย่าค่ะพี่น้อง บ่าวเปาเพิ่นอยากเฮ็ดคลิปในมื้อนี้ เออ เป็นกำลังใจให้เลาแหน่เด้อค่ะพู้นน่ะ เรียบร้อยแล้วบาดนี้ก็วางท่อแล้วค่ะบาดนี้ ไร่นี่มันเป็นไร่ลงน้ำคือเปล่า โอ้บ่แม่น <laughs> เว้าผิด <laughs> ไร่นี้มันเป็นไร่น้ำบ้านแหมค่ะ มันก็เลยมันจะหลายพิเศษเดะ ถ้าเฮ็ดนาช้านี่ก็คือจะบ่ได้เฮ็ดเลยค่ะไร่นี้ ปีนี้ฝนก็ถือว่ามาเร็วจักหน่อยอยู่เดะค่ะ สำหรับสาวนุ่นเด้อนี่มอง เออ สำหรับมุมมองของสาวนุ่นค่ะ เพราะว่าน้ำมันหลายค่ะ มีหนำซ้ำปลาเข็งปลาอิหยังจักว่ามาแต่ไสฝนก็แรงค่ะ ซุปีส่ำนี้บ่ทันได้เซาแล่นดินอยู่ค่ะ อืม เรียบร้อยแล้วบาดนี้ก็ทำการถมดินแล้วค่ะพี่น้อง ออกมาตั้งแต่สี่โมงแลงจนว่าพระอาทิตย์ตกดินจั่งแล้วค่ะ
ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับสำเร็จลุล่วงแล้วพี่น้องบานี้ก็เหลือแต่เฮาสิเปล่งน้ำนะครับ เดี๋ยวบ่าวเปาสิเฮ็ดคลองเปล่งน้ำให้น้ำมันไหลออกจาก อ่า ข้าวต้นเขานะครับ ปีนี้บ่าวเปาเฮ็ดหน้าวานครับ ปีกายนี้ให้นี่บ่ได้เฮ็ดมันมีแต่ผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะว่ากายไปไกลมากอาจสิหัวควรเนี่ยก็ได้ เอาบ่เป็นหยังครับเมื่อปีนี้แก้ตัวไหมล่ะครับพี่น้องเอาพอกันไหมใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ